สวัสดีสาวกหงแดงลิเวอร์พูลขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Kop Story อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์เพื่ออัปเดตข่าวสาร และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวสารฟุตบอลของสโมสรลิเวอร์พูลยอดสโมสรแห่งศึกเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ประเด็นข่าวแรก อาร์เนอ สล็อตผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลระบุเกมรับที่แข็งแกร่งของทีมช่วยให้หงแดงบุกกำราบแมนซิตี้ สองต่อศูนย์ จากการฟาดแข้งในศึกพรีเมียร์ลีกที่สนามเอติฮัดสเตเดียมเมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ลิเวอร์พูลบุกมากระทุ้ง สอง ประตูนำหน้าแมนซิตี้ได้ในนาทีที่ สี่สิบห้า จากฝีเท้าของโมซาลาห์และโดมินิกโซบอสไลตัวด้วยเหตุที่เจ้าบ้านครองบอลได้มากกว่าลิบลับ หกสิบแปด ต่อ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นายใหญ่ชาวดัตช์จึงยกความดีความชอบให้กับการเล่นเกมรับที่ไม่เปิดโอกาสให้เรือใบสีฟ้าได้ทำเสียวมากมายนักโดยหลังจบเกมการแข่งขันอาร์เนอ สล็อตได้กล่าวเปิดใจหลังเกมเอาไว้ว่าเราได้ประตูจากเซตพีซหากคุณต้องการชนะในเกมใหญ่คุณจำเป็นต้องคว้าโอกาสทำประตูจากลูกเซตพีซให้ได้และต้องไม่เสียประตูเราป้องกันไม่ให้พวกเขามีโอกาสที่จะแจ้งเพราะทำให้แน่ใจว่าพวกเขาจะสร้างโอกาสไม่ได้มากมายเหมือนปกติเรารู้จักวิธีเล่นลูกเซตพีซและเราเล่นกันได้ตามแผนเรารู้ว่าจะมีพื้นที่ลูกแฉลบช่วยเราได้เช่นกันครึ่งแรกพวกเขาเล่นได้เหนือกว่าเรายกเว้นการทำประตูผมไม่คิดว่าพวกเขามีโอกาสมากมายนักครึ่งหลังพวกเขามีโอกาสมากขึ้นแต่ผมจำไม่ได้ว่ามีครั้งไหนจะแจ้งบ้างหรือเปล่าปกติเราครองบอลได้มากกว่าทีมอื่นๆแต่ซิตี้ได้ครองบอลมากกว่าพวกเขาช่ำชองด้านนี้โอกาสเดียวที่คุณจะชนะได้คือการเล่นเกมรับให้ดีสามวันก่อนเราเสมอที่วิลล่าและผู้คนบอกว่าเราเล่นได้ไม่ดีพอจากนั้นอีกสามวันต่อมาเราชนะและมันเปลี่ยนแปลงอีกครั้งเราทำงานหนักทุกวันเพื่อความสำเร็จมันไม่มีความลับเรานำสิบเอ็ดแต้มแล้วแต่อาร์เซนอลมีเกมอยู่ในมือหนึ่งนัดคุณต้องปรับตัวกับความท้าทายสัปดาห์ก่อนเราเจอกับความลำบากกับวูฟเหมือนวันนี้ผลลัพธ์เกมนี้ขึ้นอยู่กับเกมรับมากกว่าเกมรุกเป็นเรื่องปกติที่แฟนบอลของเราจะเริ่มมองในแง่บวกและมันสำคัญที่เราผ่านมาถึงจุดนี้อาร์เนอ สล็อตกุนซือของลิเวอร์พูลกล่าวมากันต่อที่การตัดเกรดนักเตะของลิเวอร์พูลเรามาเริ่มต้นกันที่ผู้รักษาประตูอย่างอลิซงเบเกอร์รับไปเจ็ดคะแนนอลิซงงานเบาเกินคาดแทบไม่ได้เซฟลูกยากเลยผู้เล่นคนต่อมาเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนรับไปหกคะแนนเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนโดนเชเรมี่โดกูพาทัวร์ทุกจังหวะแต่มีตัวช่วยซ้อนตลอดทีมจึงไม่เสียหายอะไรผู้เล่นคนต่อมาอิบราฮิมาโกนาเต้รับไปแปดคะแนนโกนาเต้เล่นได้อย่างแข็งแกร่งเป็นซีซั่นที่มีฟอร์มเสมอต้นเสมอปลายมากผู้เล่นคนต่อมาเฟอร์จิลฟานไดรับไปแปดคะแนนฟานไดดักทางบอลได้เยี่ยมเหมือนเคยไม่เปิดโอกาสให้เจ้าบ้านได้ใส่ตะข่ายอย่างถนัดผู้เล่นคนต่อมาแอนดรูโรเบิร์ตสันรับไปเจ็ดคะแนนโรเบิร์ตสันเล่นได้ดีกว่าหลายนัดที่ผ่านมาไม่ได้ก่อความผิดพลาดอะไรผู้เล่นคนต่อมาไรอันกราเฟนแบร์กรับไปเจ็ดคะแนนกราเฟนแบร์กแสดงความแข็งขันให้เห็นวิ่งพลาดในแดนกลางอย่างไม่รู้จักเหน็ดจักเหนื่อยผู้เล่นคนต่อมาอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์รับไปเจ็ดคะแนนแม็กอลิสเตอร์มีฟอร์มที่ดีอีกรายเป็นกำลังสำคัญในแดนกลางที่ทีมไม่อาจขาดได้ผู้เล่นคนต่อมาโมฮัมเหม็ดซาลาห์รับไปเก้าคะแนนซาลาห์แผงฤทธิ์ตั้งแต่นาทีที่สิบสี่ด้วยการซัดให้ลิเวอร์พูลออกนำก่อนจากแอสซิสต์พาทีมหนีห่างสองต่อศูนย์ในครึ่งแรกผู้เล่นคนต่อมาโดมินิกโซบอสไลรับไปแปดคะแนนโซบอสไลสร้างปัญหาให้เรือใบสีฟ้าเพิ่มขึ้นเมื่อตะบันให้ทีมนำสองต่อศูนย์จากการผ่านบอลของซาลาห์ก่อนจ่ายให้โจนซัดไม่เหลือแต่ตัวเองล้ำหน้าผู้เล่นคนต่อมาเคอร์ติสโจนรับไปหกคะแนนเคอร์ติสโจนพาทีมนำห่างสามต่อศูนย์ในครึ่งหลังแต่กลับกลายเป็นลูกล้ำหน้าผู้เล่นคนต่อมาหลุยส์ดิอาซรับไปหกคะแนนดิอาซสร้างความลำบากใจให้แผงหลังเจ้าบ้านได้ประปรายมีโอกาสคลำเป้าช่วงครึ่งหลังแต่โดนแอเดอร์สันปัดได้ มากันต่อที่ตัวสำรองที่ได้ลงสนาม คอสตาสซิมิคาสลงแทนโรเบอร์สันนาทีที่ เจ็ดสิบห้า รับไป หก คะแนน คอสตาสซิมิคาสลงสนามมาหลังจากทีมนำหน้า สอง ประตูไม่ได้เจอกับงานหนักมากนัก ผู้เล่นคนต่อมาวัตารุเอนโดลงแทนเคอร์ติสโจนในนาทีที่ เจ็ดสิบห้า รับไป หก คะแนน เอนโดลงไปแบ่งเบาภาระพรรคพวกทำหน้าที่ได้ตามแผนอย่างที่ทีมต้องการ ผู้เล่นคนต่อมาโคดี้กักโปลงแทนหลุยส์ดิอาซในนาทีที่ เจ็ดสิบเก้า รับไป หก คะแนน โคดี้กักโปหายเจ็บกลับมาลงสนามได้ในช่วงท้ายเพื่อเป็นการเคาะสนิมเท่านั้น ผู้เล่นคนต่อมาจาเรคอนซาและฮาวิเอเลียตไม่สามารถให้คะแนนได้ มากันที่ประเด็นข่าวต่อมา เปิดประเด็นที่น่าสนใจหลังเกม หลังจากลิเวอร์พูลเอาชนะแมนซิตี้คาบ้าน ลิเวอร์พูลระเบิดฟอร์มว่าที่แชมป์ให้เห็นอย่างเต็มตาเมื่อบุกไปคว่ำแชมป์เก่าอย่างแมนซิตี้ได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยสกอร์ สองต่อศูนย์ จากประตูของโมซาลาห์และโดมินิกโซบอสไลในเกมที่เอติฮัดสเตเดียมเมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ ซึ่งเกมดังกล่าวบ่งบอกได้อย่างแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วว่าโทรฟี่พรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้กำลังจะตกอยู่กับถิ่นแอนฟิลด์เรามาเริ่มต้นกันที่ประเด็นแรกหงส์แดงส่งลุยส์ดิอาซคืนโผตัวจริงอาร์เนอ สล็อตผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลสลับโผนักเตะตัวจริงแค่รายเดียวอีกหนเมื่อเทียบจากเกมล่าสุดที่ออกไปเสมอกับแอสตันวิลล่า สองต่อสอง นายใหญ่ชาวดัตช์เลือกใช้งานลุยส์ดิอาซคืนเป็นตัวจริงอีกครั้งหลังถอดเดียโก้โชต้าให้รับบทเป็นตัวสำรองขณะเดียวกันทีมเยือนได้โคดี้กักโปตัวรุกชั้นดีที่เจ็บไปสองเกมฟิตกลับมารอถูกเรียกตัวลงบู๊ในซุ้มมานั่งสำรองประเด็นต่อมาคิงโมซาลาห์จัดจ้านไม่เกรงใจใครนาทีนี้โมซาลาห์ถือเป็นกองหน้าเบอร์หนึ่งของโลกเลยก็ว่าได้แม้ที่จริงเจ้าตัวจะสวมบทปีกขวาก็ตามแต่คุณภาพการสอยตาข่ายของเขาเฉียบคมหาตัวจับยากอย่าบอกใครหลังเข็นให้ลิเวอร์พูลบุกนำแมนซิตี้ หนึ่งต่อศูนย์ หัวหอกทีมชาติอียิปต์เพิ่มจำนวนประตูในพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้เป็น ยี่สิบห้า เม็ดรวมทุกรายการโดยเข้าตะบันไปแล้ว สามสิบ ประตูนอกจากนี้ซาลาห์ค้ำเป้าให้เรดแมชชีนรวมเป็น สองร้อยสี่สิบเอ็ด ประตูพาตัวเองรั้งอันดับสามดาวซัลโวสูงสุดของสโมสรร่วมกับกอร์ดอนฮอดสันเป็นรองแค่โรเจอร์ฮันต์กับเอียนรัตเท่านั้น อีกทั้งคิงโมซาลาห์จ่ายให้โดมินิกโซบอสไลกระทุ้งเม็ดสองให้หงแดงนำห่างเจ้าบ้าน สองต่อศูนย์ ก่อนจบครึ่งแรก ซึ่งทำให้สตาร์แอฟริกันจัดแอสซิสต์ในซีซั่นนี้ของเกมพรีเมียร์ลีก สิบห้า ประตูแล้ว รวมเบ็ดเสร็จซาลาห์มีส่วนร่วมกับประตูในลีกเมืองผู้ดีซีซั่นนี้ สี่สิบ เม็ดแล้ว ขณะเดียวกันซาลาห์ทั้งยิงทั้งจ่ายในเกมเดียวกันของศึกพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ได้ สิบเอ็ด เกมแล้ว ซึ่งเป็นสถิติที่ดีที่สุดในลีกยุโรปนับจากที่ลีโอเนลเมสซี่ทำได้ให้กับบาร์เซโลนา สิบเอ็ด นัดเช่นกันในซีซั่น สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบห้า และหากจะนับรวมซีซั่นอื่นๆด้วยซาลาห์ทั้งยิงทั้งจ่ายในเกมลีกได้ สี่สิบเก้า นัดแล้ว และมีแค่เมสซี่กับคริสเตียโนโรนัลโดที่มีผลงานในด้านเดียวกันนี้เหนือกว่าสตาร์ดังของลิเวอร์พูลเมื่อนับจากการที่มีการจดบันทึกตั้งแต่ซีซั่น สองพันหก ถึง สองพันเจ็ด เป็นต้นมา ยังไม่หมดแค่นั้นเนื่องจากคิงโมเป็นพ่อค้าแข้งคนแรกในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกที่ทั้งยิงทั้งจ่ายได้ในเกมบู๊กับทีมแชมเปี้ยนทั้งสองนัดไปกลับด้วยในเดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบสี่ ที่แอนฟิลด์ยิ่งไปกว่านั้นซาลาห์ทำแสบกับกัวร์ดิโอลาในเกมลีกได้มากกว่านักเตะทุกรายเนื่องจากเขายิงใส่ทีมที่กุนซือชาวสเปนนี้กุมบังเหียนทุกสโมสรได้มากที่สุดรวม เก้า ประตูและแอสซิสต์ได้มากที่สุดเช่นกัน หก ประตู สุดท้ายแล้วซาลาห์เป็นนักเตะคนแรกในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกที่มีส่วนร่วมกับการทำประตูเกินกว่า สี่สิบ ลูก สอง ซีซั่นแล้ว ในซีซั่น สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันสิบแปด โมซาลาห์ทำได้ สี่สิบสอง ลูก โดยแบ่งเป็นการยิง สามสิบสอง และแอสซิสต์ สิบ ครั้ง และในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า โมฮัมเหม็ดซาลาห์ทำไปทั้งหมด สี่สิบ ลูก โดยแบ่งเป็นการยิง ยี่สิบห้า และแอสซิสต์ สิบห้า ครั้ง ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟังการอัปเดตข่าวสารจนจบ คิดเห็นอย่างไรกับประเด็นข่าวนี้ สามารถคอมเมนต์และพูดคุยกันที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์เพื่ออัปเดตข่าวสารและเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ หากมีข้อมูลหรือเนื้อหาในส่วนใดเกิดข้อผิดพลาด ทางเรากราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ